สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่หน้าหนองพุก อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาเอาหญ้าเอาฟางให้งัวยามมื้อเช้านะครับ มาเบิ่งพัฒนาการมา เบิ่งสุขภาพของ สัตว์เลี้ยงของเฮานะครับ อันนี้น้องชบาแก้วนะครับ ลูกสาว KF72 จ้าวสีประดู่นะครับ กับแม่ชาไทย บราห์มันลูกผสมอีกตัวหนึ่งของคอกเฮานะครับ เอฟ หนึ่ง เป็นน้องสาวของแตงโมนะครับ ชบาแก้วเนี่ยเป็นน้องสาวของแตงโม เกิดแม่จากแม่เดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละพอ ตัวนี้เป็นลูกของ KF72 จ้าวสีประดู่นะครับ ใช่ปะ ใช่ปะ อายุ สิบสี่เดือนนะครับ สิบห้าเดือน เกิดพฤษภานะครับ เกิดพฤษภาปีหกหก ก็จังมา ติดตามเบิ่งพัฒนาการ เบิ่ง ขนาดรูปร่าง ต่อไปนะครับ ว่าจะ ไปซ้ำใดฮอดซ้ำใดนะครับ เอา พัฒนาสายพันธุ์ พัฒนาพันธุกรรมขึ้นมานะครับ ปรับขนาดรูปร่าง โครงสร้างเนื้อหนังนะครับ จากแม่พื้นฐานอยู่ในคอกของเฮา ครับ น้องชบาแก้ว แต่บังดูยืนดีๆเด้อ ไปไป